เจริญสุขกราบทุกทุกท่านที่มาร่วมงานบุญทอดกฐิน
คืนนั้นนะครับ เวทีลิเก วงแตกเลย คนแน่นเลย
ใจ มาสร้างซ่อมขอเชิญพี่น้องมาช่วยกันพัฒ นา สิบนิ้วของบิวขอกราบ ท่านเจ้าภาพทั้งหลาย บุญวันนี้มากันมากมายแสนปลื้มใจ มีน้ำตา ทั่วแห่งหน ทุกคนมุ่งทั้งจากกรุงและขอนแก่นนา ชมรมชาวกุยก็มากัมพูชาต่างแดนก็มี ทั้งโรงทานชาวบ้านช่วยคนจนรวย ไม่แบ่งสีต่างมุ่งมั่น ทำความดีสามัคคีปลูกต้นบุญ ด้วยหวังไว้ได้กุศลยามเมื่อตน ตายดับสูญเก็บดอกผลจากต้นบุญ สวรรค์พอเห็นทาง บุญอยากได้ซื้อหาไม่มีเชิญน้องพี่รีบมาสร้าง สร้างบุญไว้ใต้นำทางก่อนเรือนรัก เราเข้าเมน ทอดกฐิน ในวันนี้บุญยิ่งใหญ่ ดินฟ้าเห็นยกตนบุญพร้อมใจประเคนเพื่อไว้เป็น เสบียงบุญ ด้วยหวังไว้ได้กุศล ยามเมื่อตน ตายดับสูญเก็บดอกผลจากต้นบุญ สวรรค์พอเห็นทาง บุญอยากได้ซื้อหาไม่มีเชิญน้องพี่ รีบมาสร้าง สร้างบุญไว้ได้นำทาง ก่อนเรือนร่าง เราเข้าเมน ทอดกฐิน ในวันนี้บุญยิ่งใหญ่ ดินฟ้าเห็น ยกตนบุญพร้อมกันประเคนไว้เพื่อเป็น เสบียงบุญ
อร่อยทุกงาน ทุกงานที่วัดมีต้องมีกระเพาะปลา คุณอภรคุณ
ครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังชมกันอยู่ในขณะนี้ครับ นี่ก็คือวัดศรัทธาธรรม บุญทอดกฐิน วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนครับ ครับ อีกอาทิตย์หนึ่งก็หมดแล้วกฐินปีนี้ครับ วันนี้ชาวกทมของเรานำโดยพี่คานกับมารถบัส มาร่วมทำบุญกันกับ อาซออาเฮีย พี่ๆน้องๆกันมากันเยอะครับหนึ่งคันรถวันนี้กำลังรับประทานอาหารกัน อยู่ครับ <laughs> เฮหลีของเราก็มาวันนี้ครับ ก็สนุกสนานกันครับกฐินปีนี้กับ สายบุญเต็มที่ครับวันนี้หาบอยู่ที่นี่นี่ก็ ตัวยงครับ ผู้ที่เริ่มสร้างโบสถ์วัดศรีสมบูรณ์แสงทองครับคุณเยาวลักษณ์วงศ์เจริญครับ ก็อยากให้ท่านชมบรรยากาศครับหลังจากนี้ก็จะมีการแห่ อ่าหลังจากแห่แล้วเราก็ทอดกฐินก็เป็นอันจบเสร็จสิ้นพิธีครับวันนี้โรงทานมากมายครับที่วัดศรัทธาธรรมตั้งเก้าสิบเอ็ดโรงทานโอ้โหบุญนั้นยิ่งใหญ่หลวงพ่อหลีของเรานี่โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงครับโรงทานวันนี้ นี่เขาถึงได้เรียกว่าเป็น เป็นงานบุญเนาะ งานบุญนี้ก็นำพาซึ่ง บุญให้เรานั้นมาได้เจอเจอกันบางครั้งไม่เคยได้รู้จักกันนะครับแต่ถ้ามาทำบุญไปทอดกฐินไม่ว่าจะงานบุญอะไรก็แล้วแต่ บางคนบางท่านก็จะได้ พบปะกันรู้จักกันในงานบุญนี่ก็คือเป็นบุญครับบุญที่เราจะต้องได้รู้จักกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญการสร้างบุญสร้างกุศลนั้น อืมมันเป็นเรื่องที่แต่ละคนนั้น ชอบไม่เหมือนกันครับบางคนชอบเดินสร้างบุญสร้างกุศลบางคนก็ชอบเที่ยวบางคนก็ชอบทานแล้วแต่นิสัยแต่ละคนความชอบเป็นส่วนตัวแต่ละคนครับก็เชิญชมบรรยากาศครับบรรยากาศในขณะนี้เชิญชมได้เลยครับ
เจริญสุขกราบทุกทุกท่านที่มาร่วมงานบุญใหญ่วันนี้ ออกพรรษาทุกวัดกฐินมีเป็นประเพณี มานมนาน นี่คือวัดของพวกเราทุกคน เพียงปีละหนเชิญทุกชนชั
ขอบคุณครับขอบคุณมาก้เลย
น สิบนิ้วของบิวขอกราบท่านเจ้าภาพทั้งหลายบุญวันนี้มากันมากมาย ด้วยหัวใจ ท่านศรัทธา ทั่วแห่งหน ผู้คนมุ่งมาจากกรุงเทพเมืองฟ้า วัดมา
เออสนุกกันไปวันนี้ถือว่าโชคดีเออพอดีโหย เอาเออ เดี๋ยวจะดูว่าทำอะไรใครจะรำสวยเนี่ยเขาไปรางวัล เรื่อยๆเราไม่ต้องหยุดเดินไปเรื่อยๆเรานะ ตั้งใจทำไป เออ เอาใครสวยดีก็พอไปเรื่อยๆ อ่าเดินเรื่อยๆเดินเรื่อยๆโยมไม่ต้องหยุด อ่า นี่นะโยมเดินช้าๆอย่างนี้นะแล้วเป็นระเบียบด้วย แล้วก็ไม่เหนื่อยนะโยมนะ เราไม่ต้องหยุดโยมนะเดินกันเรื่อยๆ เอาเออ เดี๋ยวจะดูว่าทำอะไรใครจะรำสวยเดี๋ยวเขามีรางวัลให้ เออเดินเรื่อยๆกัน เออรอบชนรอบละนะ หวังว่ารอบชนรอบละ
หมดรอบเลยนะครับไปเรื่อยๆนะครับคนนำไปเรื่อยๆขออภัยด้วยเวลามีจำนวนจำกัด สามนาฬิกาจะมีการทอด พระรามสอง
เออช้าๆกันน่ารักแล้วดูสวยงามด้วยเก็บภาพไว้ดูกัน นะ เราโบราณนะแต่ว่า เขาส่งให้เราได้ชมกันทีหลัง เอาโยนโยนเรื่อยๆเลยโยนนะโยนทานก็โยนเรื่อยๆเลย แล้วเดี๋ยวพอจบแล้วพวกลงไปที่ศาลาการเรียนนะโยมก็จะโยนได้
ขอบคุณมากครับ นกแอบถ่าย
นี่รอบที่สองแล้วนะ
เข้าไปที่ศาลาเลยเราจะ
เก็บภาพไว้ดูนะปีหนึ่งได้มาทอดกฐินที่วัดศรัทธาธรรมนี้
รอบสุดท้ายแล้ว ร่างกายสังขารก็ไม่กล้ามา
นะภาพจะสวยสวยสดงดงามแบบไหนเราก็เก็บไว้ดู
ร่างกายเรา ไปที่ศาลาเลย
นะเออ
เตรียมไปที่ศาลาเลยนะครับ
ช้าๆโยมที่ถือพุ่มก็ระวังด้วยนะ
ศาลาเลย เรา
ลมมันผิว
นะเออไปศาลาเรา
แบงค์อาจจะหล่นได้
มาที่หน้างานใหญ่ ปีมังกรทอง หน้าปีใหญ่มังกรทองหลวงพ่ออายุ นะครับปีมังกรทอง เอาละครับไปที่นี่เลย
เป็นกฐินสามัคคีนานาชาติโยม
ใครไปไหนไปรับ ไปรับเขาที่นี่เลย ไปรับมันที่เขาว่า
จะลง TikTok ซะหน่อยดีไหม
หน้าลอยกระทงนะครับ มีลูกบอลโจ ขยันขันแข็งของชาวมอญชาวรามัญชาวพม่าที่อาศัยในอมหาศรีรัชอาธรรม เอาละครับเราไปถึงบรรยายกำลัง ตก ไป
ที่ ที่สร้างนางพญาไส ที่ สร้างนางพญาไสแล้ว ท่านก็มาที่นี้ก็ ให้พ่อครูอาจารย์วัด ทุกวัดแห่งตน และก็ให้อาจารย์จัดสร้างหลวงปู่ทวดเกียรติน้ำพระหลวงปู่องค์ใหญ่ ให้เราเป็นสักการะบูชากัน โดยทาง วัดศรัทธาธรรมทุกปีครั้งแต่ว่าสามปีหลังไม่ได้ต่อ ต้องหยุดเล่นงาน ขอโยมคุณแม่ที่พระเจ้าถวาย ก็
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้ากฐินจีวร กับทั้งบริวารนี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้ากฐินกับทั้งบริวารนี้ จงกราน ใช้กฐินด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้า ทั้งหลายสิ้นกาลนานเทอญ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ให้พระสงฆ์ทั้งปวง ยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะกระทำซึ่งกฐินทารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาต และมีพระอัฏฐาจารย์ผู้รู้ถ้าภิกษุรูปหนึ่งรูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงให้ขึ้นทานขึ้นพร้อมกันเถิด
ดับต่อไปก็ ขอเชิญคุณราชบัณฑิตครับได้สาธุ
เจริญสุขกราบทุกทุกท่านที่มาร่วมงานบุญทอดกฐิน
ลำดับต่อไปก็ ขอคุณรักคุณรักของท่านบัณฑิต คุณบอลเทิงคุณเยาวรักษ์ภูกิ่ง คุณพิยมงคล เทียมเถาวันคุณสิริพรเทียมเถาวันจะได้สาธุพร้อมกันจะได้โมทนาบุญพร้อมกัน
ที่มาสร้างซ่อมขอเชิญพี่น้องมาช่วยกันพัฒ
ทำบุญร่วมสร้าง อนุโมทามิ
นา
ลำดับต่อไป
สิบนิ้วของบิวขอกราบ ท่านเจ้าภา
จะถวายสาธุพร้อมกันเลย
พ ทั้งหลาย บุญวันนี้มากันมากมายแสนปลื้มใจ
ชุดต่อไป ชุดต่อไปนี่นะ
มีน้ำ
ลงนั่งที่นี่ก่อนนั่งนี่ โอเคนะ
ตา
นั่งเลย นั่งเลย
ทั่วแห่งหน ทุกคนมุ่งทั้งจากกรุงและขอนแก่นนา ชมรมชาวกุยก็มากัมพูชาต่างแดนก็มี
เราตรงนี้นะตอนนี้เราตั้งแต่ทำโรงเรียนของหน้าบ้านเลย
ทั้งโรงทาน
เรียนทุกคนเลย
ชาวบ้านช่วยคนจนรวยไม่แบ่งสี
เริ่มแน่นอน
ต่างมุ่งมั่น
จะถวาย ก่อน
ทำความดีสามัคคี
ที่มาตรงนี้ต้องรอเรียนก่อนเรียนบอก
คือต้นบุญ
ผ่านข้างไป ถวาย เร็ว เร็วอยู่ข้างไหน
ด้วยหวังไว้ได้กุศลยามเมื่อตน ตายดับสูญเก็บดอกผลจากต้นบุญ สวรรค์พอเห็นทาง บุญอยากได้ซื้อหาไม่มีเชิญน้องพี่ รีบมาสร้าง สร้างบุญไว้ ใต้นำทางก่อนเรือนรัก เราเข้าเม
สาธุ อนุโมทนาบุญด้วย
ทอดกฐิน ในวันนี้บุญยิ่งใหญ่ ดินฟ้าเห็นยกต้นบุญพร้อมใจประเคนเพื่อไว้เป็น เสบียง
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ซึ่งผ้าบังสุกุลและจีวร
ด้วยหวังไว้ได้กุศล ยามเมื่อตน ตายดับสูญเก็บดอกผล
สาธ
จากต้นบุญ
ุ ขอขอเชิญท่านนายกเป็นตัวแทนวางบาตร
สวรรค์พอเห็นทาง บุญอยากได้ซื้อหาไม่มีเชิญน้องพี่รีบมาสร้าง สร้างบุญไว้ ได้นำทาง
บูชาให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ดอกไม้ไว้ที่พาน
ก่อนเรือนร่าง
แล้วก็
เราเข้าเมน